พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านเองก็มีคำสั่งให้รวมคดีหลอกขายทองคำปลอมนะคะให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเป็นศูนย์ในการคลี่คลายคดีแล้วหลังจากนี้ค่ะก็เตรียมเรียกดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์อีกกว่า ยี่สิบ คนนะคะที่เขามีการเข้าไปร่วมกันไลฟ์สดขายของกับทางแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์เนี่ยนะคะมาให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็ให้ประสานกับปปง.ตรวจสอบเส้นทางทางการเงินค่ะ พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านเองได้กล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดหลอกขายทองคำไม่ได้คุณภาพโดยระบุว่าเบื้องต้นเนี่ยได้รายงานจากเอ่อได้รับรายงานนะคะจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคแล้วนะคะว่ามีการจับกลุ่มผู้กระทำความผิดทั้งสิ้นสองคนซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นตัวการใหญ่และวันนี้ค่ะนำตัวไปฝากขังโดยคัดค้านการประกันตัว นอกจากนี้ยังได้สั่งการให้ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาและนอกจากนี้ค่ะให้ขยายผลว่ามีผู้ใดที่เกี่ยวข้องมีพฤติกรรมในการกระทำผิดเข้าข้อกฎหมายใดซึ่งต้องไม่มีข้อยกเว้นหรือละเว้นหรือช่วยเหลือเด็ดขาดเพราะว่าเป็นเรื่องที่กระทบต่อความรู้สึกและประชาชนถูกเอารัดเอาเปรียบเสียเงินเสียทองเป็นจำนวนมากนะคะจากนี้ไปเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการสอบสวนและขยายผลถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด โดยจะมีการรวบรวมข้อเท็จจริงรวมถึงหลักฐานและออกหมายเรียกหากพบว่ามีการกระทำความผิดเพิ่มเติมนะคะทีนี้ไปดูทางด้านพลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะท่านเองก็บอกว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการขยายและรวบรวมพยานหลักฐานกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีชื่อเสียงแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะคะที่ทำหน้าที่ไลฟ์สดขายของไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนก็จะต้องถูกเชิญมาให้ปากคำทั้งหมดนะคะเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีความผิดเข้าข่ายหลายพระราชบัญญัติด้วยกันค่ะขึ้นอยู่กับว่าเข้าไปเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนส่วนเรื่องเส้นทางทางการเงินแล้วก็ทรัพย์สินของผู้ต้องหาตรงนี้ก็ได้มีการเชิญสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะคะมาร่วมตรวจสอบแล้ว ส่วนทรัพย์สินมีค่าอื่นๆอยู่ระหว่างประสานเพื่อตรวจสอบว่าเป็นทรัพย์สินที่แปรสภาพหรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านบอกว่าปคบเนี่ยได้เฝ้าติดตามข่าวสารแล้วก็พฤติกรรมของผู้ต้องหามาโดยตลอดนะคะ ทีนี้เนี่ยโอ้โหดาราแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์นะคะคุณอั้น
ครับ
ที่ไปร่วมไลฟ์กับทั้งสองคนเนี่ยก็น่าจะต้องโอ้โหหนาวหนาวกันไปเลยทีเดียวแหละ เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะโดนว่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันหรือรู้เห็นมากน้อยแค่ไหนนะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วโอ้โหแต่ละคนนะคะที่เข้าไปร่วมไลฟ์เนี่ยจริงๆก็ดังเหมือนกันนะ
ครับเป็นคนที่อยู่ในกระแสช่วงเวลานั้น
ดังมากเหมือนกันใช่ ถูกต้องค่ะอย่างเช่นอ่ะหนูรัตน์ครูไพบูลย์แต่ครูไพบูลย์นี่ก็คือไปแล้วนะคะ
อืม
มีคุณไอซ์ปรีชยา มีเจ๊แมนเตี๋ยวกระเทยอ่ะคนนี้ก็ดังเหมือนกันนะเจ๊แมน
อืม ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ยังมีเอ่อคุณแพทณปภา
อืม
นะ มีคุณพิงกี้นะคะ มีคุณแก้มบุ๋ม มีคุณใบเตย คุณเนสตี้
ครับ
แต่ละคนเห็นไหมคะ ทั้งดารา ทั้งอินฟลู ซึ่งแต่ละคนที่เอ่ยชื่อมาเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ไม่รู้จักนะ แจ็คแป๊บโฮอย่างเงี้ย
ครับ
รู้จักยันลูกที่บ้านเลยนะ
ใบเตยอาสยามก็เคย
อ๋อ ใช
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
่
ก็เคยไปเช่นเดียวกัน
ค่ะ อืม
หลายต่อหลายคน แล้วก็อย่างกรณีของเจ๊แมน เจ๊แมนเนี่ยก็เป็นไวรัลจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ
ที่บอกว่าเกลียดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น รู้สึกว่าไม่ชอบหน้าคนนี้ แล้วก็เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยเพิ่งจะออกรายการโหนกระแส
อืม ใช
ของพี่หนุ่มกรรชัยไปนี่นะครับ
่ อืม
แล้วก็คือแฟนของเจนนี่เนี่ยก็คือเป็นตำรวจด้วยชื่อว่าคุณยิวใช่ไหมครับ
อืม
คือบางส่วนในโลกออนไลน์เขาก็คอมเมนต์ทำนองว่าด้วยความที่มีแฟนเป็นตำรวจนะครับตำรวจก็น่าจะพอมองออกว่าพฤติกรรมลักษณะนี้ของแม่ตั๊กแล้วก็ป๋าเบียร์คล้ายๆกับเป็นการฟอกเงินแล้วก็วิธีการเนี่ยนะครับเหมือนจะหลอกลวงประชาชนและในที่สุดมันก็เป็นไปตามนั้นจริงๆนั่นเองครับ
ค่ะ แต่จริงๆเนี่ยควรที่จะต้องระวังตั้งแต่แรกนะ เพราะเห็นว่าบางทีเนี่ยมีการให้เงินเป็นของของของขวัญ มีการให้ของด้วย อันนี้เนี่ยก็ไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะคะ อาจจะต้องหลังจากนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะต้องเชิญเพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วการกระทำของสองสามีภรรยาคู่นี้ก็คือแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์เนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ามันคือเข้าข่ายอะว่าเอ่อเป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนเหมือนที่เรารายงานกันไป คือเขาโดนอะไปสี่ข้อหา ทีนี้ไอ้ข้อหาฉ้อโกงประชาชนเหมือนที่รายงานไปว่ามันเป็นความผิดมูลฐานที่จะนำไปสู่เรื่องของกฎหมายเรื่องของการฟอกเงินได้ เพราะว่าทรัพย์สินเขาเนี่ยเยอะมากจริงนะตอนที่เขาไลฟ์เนี่ยบางทีเนี่ยโอ้โหตู้เซฟเนี่ยเงินนี่ทั้งตู้เลยนะ
ครับ ครับ
ตู้ใหญ่มากแต่พอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับ
อืม
เอ๊ะทำไมตู้เซฟมันหดเหลือนิดเดียว เหมือนโดนไฟไฟฉาย ย่อส่วนมาเหลืออยู่นิดเดียวนะอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องตามดูกันต่อไปแล้วก็ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะว่าทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรท่านเองได้มีการสั่งรวมคดีหลอกขายทองคำปลอมอันนี้เนี่ยให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นศูนย์คลี่คลายคดีแล้วค่ะ
ครับ
น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ เอ่อขอชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนของเรื่องคดีแม่ตั๊กครับ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านประธาน แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยท่านได้ สั่งการมาตั้งแต่เรารับแจ้งความนะครับบางทีสื่ออาจจะไม่ทราบความเคลื่อนไหวนะครับ เราก็มีการหารือปรึกษาหารือนะครับจนกระทั่งเราได้มีการ ไปปฏิบัติการ ตรวจค้นแล้วก็จับกุมผู้กระทำผิดนะครับในส่วนของการสืบสวนขยายผลเนี่ยก็ขอเวลาทำงานนิดหนึ่งครับผมอยู่ระหว่างดำเนินการครับตามที่รวบรวมก็มากกว่าประมาณไม่ต่ำกว่ายี่สิบละยี่สิบคนครับเบื้องต้นมีความผิดที่อาจจะเข้าข่ายหลาย หลายพรบครับ อยู่ที่ว่าเขาไปเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างเช่นเขาไป เขาได้รับส่วนแบ่ง หรือมีหน้าที่ทำอะไรที่ช่วย กลุ่ม ทาง ผู้ถูกกล่าวหา
นั่นคือข้อมูลที่เราได้ฟังมา แต่ทุกอย่างเนี่ยผมบอกท่านผู้การปคบแล้วว่า จะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐาน ถ้าพฤติการใดที่เข้าข้อกฎหมาย นะครับ ก็จะดำเนินคดีทุกรายนะครับ แล้วผมบอกว่าต้อง ดำเนินคดีตรงไปตรงมา ผิดก็ต้องผิดนะครับ ห้ามมีการเข้าไปเกี่ยวข้องช่วยเหลือเด็ดขาดนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมลืมเรียนไปก็คือว่า ผมได้สั่งการไปที่ผู้การปคบและคุยกับผู้บัญชาการสอบสวนกลางตลอดนะครับว่า กรณีนี้เราอาจจะ มั่นใจได้ว่ามีผู้เสียหายหลายราย ซึ่งบางรายก็ก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพมหานคร ผมก็เลยให้ท่านผู้การปคบเนี่ย เป็นศูนย์กลาง ในการประสานงานกับทุกพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่ถ้ามีผู้เสียหายไปที่อื่นเนี่ย ในเรื่องดังกล่าวเราอาจจะมีการรวมคดี และให้ทางผู้การปคบโดยบชกเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบคดีนี้ไป นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เสียหาย แล้วก็คดีจะได้ ไปในทิศทางเดียวกันครับ ก็เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดครับว่าจะมีผู้เสียหายกี่รายและอยู่ที่อื่นด้วยหรือไม่อย่างไรครับ คือในเรื่องการแจ้งความเนี่ย เราพูดตรงๆว่าแจ้งความที่ไหนก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวผมให้แนวทางกับผู้การปคบไปแล้วว่า ตอนนี้ผู้เสียหายคงจะเดินทางมากรุงเทพมหานครเพื่อแจ้งที่หน่วยเดียวเนี่ยแสดงว่าเราก็ไม่ได้ความสะดวกกับเขา จะแจ้งผ่านระบบใดที่ใด ก็สามารถทำได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมองว่าให้ทางบชก.เนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบนะครับส่วนจะโอนหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวเราดูข้อเท็จจริง ต่างกรรมต่างวาระอย่างไรหรือไม่ก็ขอไปดูในรายละเอียดนั้นก่อนครับ
ครับในส่วนนี้ขอชี้แจงสื่อมวลชนทราบครับมันจะมีสองประเด็นนะครับเอ่อถ้าเป็นทรัพย์สินหรือวัตถุพยานที่เกี่ยวข้องกับในการกระทำผิดโดยตรงเนี่ยอันนี้เราก็เข้าไปตรวจค้นตรวจยึดแล้วนะครับแต่ส่วนทรัพย์สินอื่น เช่นรถหรือทรัพย์สินมีค่านะครับอันนี้เราก็อยู่ระหว่างการประสานปปงเพื่อตรวจพิสูจน์ก่อน ว่ามีเส้นเงินแล้วก็มีความเชื่อมโยงว่าได้ มีการแปรสภาพมาเป็นทรัพย์สินมีค่าเหล่านี้ครับอันนี้อยู่อยู่ระหว่างดำเนินการครับ ขออนุญาตขอเวลาประสานกับป